อุ๊ย อืม เหี้ยน่ากลัวแล้วไง9 มม.นี่แหละคือคำตอบไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ย สัตว์มึงอยู่ไหน มึงมาหาเรื่องกับคนมี9 มม.ไอ้สัตว์ โอ้ย ไปเหี้ย อุ้ย แตกไอ้เหี้ยอ่อนเลยสัตว์
ใช่
แตก อีกกี่ตัววะ
ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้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 
จะ โอเคไปเลยดีกว่า โอ้ potatoes โอ้ potatoes โอ้ยวิ่งได้
เอ้ยอะ
ภาพสวยแจ้เลย แต่มืดไปหน่อย
อย่างมืด
เออ ว้าว shoot โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ทางที่กูมาล่ะ อยู่นี่ปะ โอเค
ไอ้เชี่ยอย่างมืดเลยสัตว์เอ้ย
อืม อ๋อ
ไอ้เชี่ยกูถามจริงหลอดไฟทำไมแม่งสว่างน้อยจังวะไอ้เหี้ย
<laughs> นั่นดิ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย เปิดไฟหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรอะไร
ไฟไม่ค่อยน่าเปิดเลยนะไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้ potatoes โอ้
<laughs> ไม่เปิดไฟแล้วไอ้เหี้ยเปิดหน้าเพื่อน
ไอ้เหี้ย จะเปิดมึงก่อนเลยเนี่ยตัวแรกไอ้เหี้ย
เหี้ยมาก
อุ้ยเสียงอะไรโอ้โหแค่เสียงน้ำก็ทำกูสะดุ้งอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เสียงแม่งหลอนจัด เหี้ยเสียงเกมดังมากวะ
ไม่นะเสียงมันค่อนข้างเบาอยู่
เสียงเหี้ยอะไรวะ
อืม
นี่เสียงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ เชี่ย โคตรหลอนเลยสัส เฮ้ยเสียงกูเดินเหรอ โอเคเสียงกูเดิน โอ้นี่ไง บิดวาวส์ บอกเลยว้าวอุ๊ย
ว้าวสุ ปืน เชี่ยมีปืนให้ด้วยไอ้สัตว์
เฮียน่ากลัวแล้วไง9 มม.นี่แหละคือคำตอบไอ้เฮีย
<laughs> เริ่มลุ้นระทึกเลย
โอ้โหมองไม่เห็นคนเลย เฮ้ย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 
เป็นเชี่ยอะไรแบบ
แล้วอันนี้กูเปิดไฟแล้วเหรอไอ้เหี้ย อันนี้ไฟเหลืออะไรอ่ะมือชิบหาย กูยิงหมดอ่ะนี่ไงล่ะมาในชูตรงนี้ นี่ไงล่ะไอ้สัตว์ reload แม่ง
เอ้ย ไอ้สัตว์เพิ่งลดไปนัดเดียว
มาเลยพวกมึงอ่ะ พวกมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์มึงมาเลยกูอยากเจอว่ะไอ้เหี้ย กูมี9 มม.ไอ้สัตว์มาดิอยู่ไหนอยู่ไหนจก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 ผมมาดิจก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 
ประตูประตู เหี้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
มองเห็นคุยอะไรเลยเอาจริง
เฮ้ย เหี้ย
กูเล่นไงอ่ะ
ไอ้แป๊บ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องยิงเปิดทางสักนัดหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่หรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไร
อ๋อ
อะโทม ที่อะไรกูติดอะไรอ่ะ
แพงอะแพง ตัวอะไรก่อขามึงอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ดิ
มันเห็นคุยอะไรบ้างอ่ะ
อืม
โอ้ potatoes โอ้ potatoes หุ้ยหุ้ยจุอยู่ไหนอยู่ไหนกูยิงหมดอ่ะ เป็นคนแต่ถ้าโผล่มาให้กูตกใจกูก็ฆ่าหมดอ่ะ แต่ที่ฉันแปลกใจคือ
อ้าวเกมนี้ก็มีคนอย่างเดียวก็เหรอ
ที่นี่มันเขาเรียกอะไรที่นี่มันที่ไหนนะ กูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงก่อน
มึงถามใคร
เออ นั่นดิกูถามใครอ่ะ
お兄ちゃん。
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
สัตว์มึงอยู่ไหน มึงมาหาเรื่องกับคนมี9 มม.ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
ปัญหาคือว่าแม่งไม่น่าใช่คนแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เชี่ย
กูเลงอยู่นะไอ้เหี้ยกูเลงอยู่นะไอ้สัตว์โผล่มากูซัดอ่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า เฮ้ยไอ้เหี้ย
ประตูปิด
เฮ้ย
ประตูปิดเน่
เฮ้ยมัน
เน่เน่เน่กูรู้นะมึงจะแบบแอบตามหลังกูมา
เฮ้ย
มึงโผล่มาอีกดิโธ่
ไอ้เหี้ย อยู่ในที่แคบแล้วมึงแน่ใจแล้วนะ
แล้วทำไมเสียงหัวใจกูเต้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอยู่หลังกำแพงหลังเสาหลังเสา ไม่มี
มาดิ
ไม่มี
กูจุ๊บจุ๊บ quick scope
มันควิก ไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งติดกำแพง
quick shot quick shot
quick shot คืออะไรไม่รู้รู้จักแต่คำช็อตไป
อันนี้อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย
ตู้ลบลบลบ
นี่อ่ะก็นี่ไงไอ้เหี้ยกูไม่เห็นได้ไง
เออชน
อยากจะ
ช่างไป
ทุบตัวเองให้ตายสักทีนึงอ่ะ ว้าว มีสองทางให้เลือก
ขวาร้ายซ้ายอับปี
ไปดินี่
<laughs> เลือกทางอับปีเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
หลบมุมก่อนหลบมุมก่อนไอ้เหี้ย กูมุมดีกว่ามึงเจอกูแน่ อันนี้อะไร
เฮ้ยเฮ้ย ไม้ เลอะเลือดด้วยเฮีย
อ้าวไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้โหไอสัตว์ เอาซะกูตกใจเลยเย็ดแม่ เดี๋ยวก็ยิงแม่งซะหรอก
อะไรวะนะ โคตรมืดเลยเฮีย อาจจะเอ๋
คือเป็นทางโง่ๆเลยอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> วิ่งได้ไหมกดวิ่งได้ไหมไอ้เหี้ย ฮะ It's too dark มันมืดเกินไปไม่ได้
แล้วกูต้องทำอะไร ไอ้ตรงมุมเมื่อกี้อ่ะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างให้เปิดแล้วมั้ง
หรือไม่ก็อาจจะมีมุมที่เองมองไม่เห็นหรือเปล่าอาจจะไม่ได้สำรวจ
เออ
เหมือนหลังตู้เมื่อกี้นี่ไงทางไปต่อมีตรงหน้ายังมองไม่เห็น
ใช่ อาจจะมีปุ่มให้กด ใจเอ๋ อันนี้ปะ
เออ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอู้ได้ไฟแล้วอู้
โย โยโย อุ้ยเฮียกูว่าแม่งรอแดกกูแน่ อย่างเงี้ย
เฮ้ย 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 อันนี้ทางเดิมนี้ที่เรามา
ใช่ใช่ มันจะรอแดกกูก็ได้ไอ้เฮียเนี่ยแม่งเหลี่ยม
ก็ไปตรงเราต้องไปตรงจุดที่มันมืดเกินไปใช่เหรอไปตรง
ใช่ ใช่ใช่ปุ๊บ กูเช็คไงกูเช็คมุมกูเช็คมุม
เผื่อมัน
โอ้โห กูยิงไปแล้วด้วยแต่เหมือนจะไม่โดน หรือโดนวะ reload ไว้ก่อนเอาชัวร์ เผื่อแม่งโดนยิงนัดเดียวไม่ตาย
เชื่อแล้วนะ
อู้ อู้อู้
เออกระตุกกระตุก
อู้ อู้อู้
โหลดผีโหลดผี
อู้ อู้
โหลดผีไอ้เหี้ย
ค้างเลยเฮียไอสัตว์แม่งโหลดผี
ไอ้เหี้ยโหลดผี
กูรู้เลยเฮียรอแดกกูละโหลดรอแดกกูละ อุ้ย
เมื่อกี้ตัวเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เสียงน้ำด้วยไอสัตว์เสียงโคตรดังเลยเดี๋ยวขอลดเสียงแป๊บไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หูจะระเบิดไอ้เหี้ยแม่งร้องใส่กูอะ เหี้ย แม่งเป็นน้ำดิเหี้ย
เช็คข้างหลังด้วยนะไอ้เผื่อข้างหลังมันตามมา
ทางนี้
เอ้ยแล้วถ้าเราไม่เชื่อมันอ่ะ อ้าว ไปไม่ได้อะติด
เฮ้ย
ถ้าเราไม่เชื่อมันอะไปทางอื่นเนี่ยไม่ใช่ทางนี้
อันนี้เสียงตัวกูหายใจเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปต้องหมุนด้วยวะเฮ้ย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 
โอเค
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งทำกูลนจริงไอ้เหี้ย อุ้ยเสียงเงียบแม่ง ว่าอย่างเงี้ย
ชุดมันมีให้ชุดอยู่แฟมมีชุดอยู่ประตู
แล้วตรงนี้อ่ะตรงนี้ไปได้ปะ
น่าจะคลานไปปะ
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> คานไม่ได้ดิ
ไม่ได้ อ๋อ งั้นก็ยิงตรงเมื่อกี้แหละ
นี่อะไร มึงมาดิเหี้ย
เออ ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย นัดแรกว่าวไปนัดสองก็โดนนี่
อยู่ไหนไอ้เหี้ย ตรงนี้อ่ะ
โคตรระแวงอีก
ระแวงดิเหี้ยโคตรมืดเลย ว้าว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 
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เสียงน้ำกูนี่แหละ อ้าวติดเทียอะไรเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
ไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่ง ตะร้องดังมาแต่ไกลเลยเหี้ย
ทะลึ่งไอ้สัตว์เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยเราวะ คน
คนเหรอคนเหี้ยอะไรแม่งร้องอย่างนี้วะ
อาจจะให้มันร้องยังไงอะเอียเอีย
เหี้ย what the fuck กูว่ามันจะไม่มีแค่หนึ่ง เพราะกูรอดกูยังรอดอยู่
นั่นเป็นตัวแรกและก็จะไม่ใช่ตัวสุดท้ายที่มึงได้ยิงไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเปิดได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เวลาเปิดประตูนี่โคตรเหี้ยกูบอกให้ ไม่มีอะไรใช่ปะโอเค
มันบอกว่ามาทางนี้งั้นเราไปอีกทางหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
กูฟังเสียงอยู่
อาจจะเอ๋ตัวเองอะเอาอะไรแดงๆ
ไอ้ชอบ
ไฟดอกไฟ
จับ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 ตี เจอควิกช็อตมาหลายสัตว์อ้าว แดงเฉยๆแต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ตรงท่อน้ำเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยอาจจะหมุนท่อน้ำให้ไหลน้ำไหลออกครับ
เหรอ
มันมั้ย เพราะพื้นแม่งเปียกน้ำไงตอนเนี้ย ไอ้ตรงท่อน้ำอะ
หมุนแล้วไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย เอามาทำไมอ่ะทำมาทำไมอะเพื่ออะไรล่ะ
อันนี้คืออ๋อตรงที่เพิ่งเราผ่านมาไง
ของจริงไอ้ตรงจุดที่เรามาไม่ได้
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย จ้าเอ๋ตัวเอง
เอ้าเสียงมันกวนตีนกูเฉยๆ
มันอยู่หลังประตูหรือเปล่าเสียงอะเสียงมันอยู่หลังประตูหรือเปล่า
อยู่ไหน
เฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เชี่ยกูดันแม่นด้วยไง
หน้ากากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันกดดันกูเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งคอยกดดันกูไม่หยุดเลย เห็นกูอยู่นิ่งๆแล้วไม่ไปไหนเมื่อกี้
หมุน
อุ้ยอุ้ยนี่เสียงเหี้ยอะไรปะ
ไอ้จ๊ะเอ๋
อุ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
ไอ้หน้ากากเมื่อกี้เปล่าหน้ากากมันกลับมาตั้งใหม่เปล่า
เออยิงซ้ำไหม
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยหน้าแม่งยิ้มโคตรเหี้ยเลย
กดวาล์วแล้วไงต่อ เนี่ยกูว่ามุมเนี้ย แม่งต้องเหลี่ยมใส่กูแน่นอน
จะเอ๋ จะเอ๋ เฮ้ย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 
ปึ๊บ
เฮ้ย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 
ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห
ไม่มีไม่มี
แล้วทำไมมันมืดมืดกว่าเดิมอ่ะ นี่ไง แม่งมาแล้ว
ไหนวะไหนวะ ข้างหลังเปล่าข้างหลัง
ไม่มี ข้างหลังกูเพิ่งผ่านมากูชัวร์แน่นอนว่าไม่มี
เผื่อแม่งมุดโผล่ขึ้นมาจากน้ำมาได้เยอะ
โอ้ย ตรงนั้นมันอะ
เฮ้ยอยู่หลังผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆจะมีไฟแจ้งเตือนสีแดงด้วยเหรอวะ
ก่อนหน้านี้ไม่มี แต่ตอนนี้น่ะมีแล้ว
แต่ตอนนี้แม่งมี อ๋อนี่มาตรงนี้นี่
โอ้โห ตรงนี้เปิด อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินมาเมื่อกี้
cutscene ใช่ไหมหรือ เฮ้ย
อุ้ย กูได้ยินนะไอ้สัตว์
ดีนะที่ปืนแม่งกระสุนไม่จำกัดหรือจำกัดไรสัตว์
มีของให้เก็บปะตรงมุมเนี้ยเอ้า หลอกให้กูเข้ามาเฉยๆกูดูทรงไอ้เหี้ยอันเนี้ย เฮ้ย มันอยู่มุมไหนวะเหี้ยอันนี้กูงงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าจะอยู่ข้างหน้านี้ ลองเหี้ยอะไรครับ แม่ไม่รักเหรอ อุ้ย
เออ ไอ้เหี้ยแม่ง ยิงยิงยิง เฮ้ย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 ไอ้เจ้าเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อุ้ยเยอะจังอ่ะไอ้เหี้ย
เออเออไอ้เหี้ย
โห
โอ้
อือหือมีกี่ตัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยเว้ยมาเลย
เหมือน3ป่ะ เชี่ย what the fuck bro อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเริ่มตรงไหน
ไอ้เหี้ย มาก
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหอย่าบอกนะว่า
เปิดประตู
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตกไอ้เหี้ยอ่อนไอ้สัตว์
สามนัดพอ
two headshot headshot 3นัด อันนี้อะไรเนี่ย
เปิดอยู่แล้วนี่
เสียงเหี้ยอะไร ตรงนี้มีปะ
ไม่มี
เผื่อไม่มีมอนหลบ กระสุนครบ จบในที่เดียว
เออว่ะไอ้แฟมไอ้แฟม
ฮะ
ไอ้ตัวโฟเคียนี่มันตัวโคตรสูงเลยสัตว์เลย
ใช่
หรือว่าเราตัวเตี้ยวะ
น่าจะมันสูงสูงมากด้วย เพราะกูยิงหัวมัน3นัดกว่าจะตาย คนปกติที่ไหนโดนยิงหัวแล้วไม่แตกอ่ะ
<laughs>
กูรู้แล้วว่ามึงอยู่ตรงไหน
กูไม่กลัวแล้วใช่ไหม
โผล่มาดิ โหมืดมากมืดมาก
โอ้ใช่ใช่
ข้างหลังมาวะ
แต่ทำไมต้องกระพริบด้วยวะไอ้เหี้ย
ฮะ อ้าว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 
ไอ้เหี้ย
ฮะ มัน กูว่าเมื่อกี้ มันน่าจะติดโซ่อะ ไอ้เหี้ย
คือมันยิงติดโซ่ใช่ไหม
เออแม่งยิงติดโซ่ what the fuck เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอเค ทีหลังกูจะได้ไม่ยิงโซ่ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอาใหม่ คือกดยิงสุ่มไปเรื่อยๆปุ๊บโดนโซ่ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายสักทีเออเสือกโดนโซ่ทุกนัดด้วยนะไอ้ที่ยิงไอ้เหี้ย
แม่งสปอนไม่ไอ้นี่ด้วยเวย
ไม่เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ตรงนี้มีปะเผื่อแม่งรอดักแดกกูโอเคไม่มี แม่งไอ้ยิงติดโซ่โคตรกากเลย
ใช่ แต่ easy ว่ะ
แตก
พี่แบบ
มีกี่ตัววะ อุ้ยไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้พวกตัวเหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้สำคัญคือ กูใช้ไฟฉายนะ ทำไมมันดับดับเปิดไอ้เหี้ย
อืม
<laughs> งง
<laughs> ไอ้ที่มันดับดับเปิดเปิดเพราะตัวละครมึงหลับตาเปล่าไอ้เหี้ย
ตัวละครกูแม่งตุ๊ดจิบหายเลยไอ้เหี้ย
เอาให้มึงเปิดไฟแต่มึงหลับตามึงก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
คือแบบตัวละครกูมันปัญญาอ่อนใช้ได้เลยนะไอ้เหี้ยเออเล็งเป้าปุ๊บแทนที่มึงจะมอง มึงกลับหลับตาอือหือ
เสือกหลับตา
ควายจริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนาพวกนี้มึงเป็นยังไงไว้สัตว์ไปดูได้ไหมเช็คได้ไหมเช็คศพอะ
อ๋อ เป็น เดี๋ยวแบบเป็นตุ่มๆอ่ะ นี่ไงเจอละ อุ้ยกูยิงทะลุไปละ
What the fuck
กูยิงแตกไปแล้ว อันนี้เป็นตุ่มๆ
เอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยโคต
เชี่ยไอ้พวกผีกลัวรูผีรู
รแย่ไอ้สัตว์เอ้ย
อิ้ว เออดูดิ แขนมันทะลุตัวไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอันนี้มัน
เฮีย
บั๊ก
<laughs> อ๋อ ปุ๊บ โอเค
เอาละเตรียมตัวเตรียมตัวมันมีมาเพิ่ม
มีมาเสริมป่ะ นี่ ทุบกล่องก่อนเอ้ยเขาเรียกอะไรเตะถังก่อนเลยเพื่อเอาเลิกเอาชัย
เก็บถัง
มีเปล่าตรงเนี้ย
ไอ้ประตู
ไม่ใช่ว่าจะมาแดกกูทีหลังอีก
เปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว
ว่าแม่งมาอีกรอบเชื่อป่ะ
ไอ้จ๊ะเอ๋ตัวเอง จะมาจริงก็
เออ ปุ๊บ กูเลงไว้ก่อนเลย
ไม่มี
เพลงเงียบก็คือมันมา
ไอ้แสง ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
มันยืนเต้นเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยแดน
ยืนเต้น ไอ้เหี้ยมันเต้นดิสโก้ไอ้สัสไอ้เหี้ย พี่มันเต้นดิสโก้อยู่ โก้
ตายใส่เหี้ยคุยอะไรสัตว์ยิงซ้ำด้วยเย็ดแม่
ไปแม่ง
<laughs> เต้นทำเหี้ยอะไร
ตบ
<laughs> กูตีนกูละ
ไอ้เหี้ยแม่งเต้นดิสโก้ไอ้สัสเอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเต้นหลบกระสุนกูเนี่ยไอ้เหี้ยตอนแรกอ่ะ ไอ้เหี้ย The end จบ
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.